วันนี้ก็ได้ความรู้
ค่ะ อืม
แล้วก็คงจะมีแนวหลายแนวความคิดที่จะนำไปให้ในการปรุงอาหารให้น้องรับประทานนะคะ แล้วก็มีความรู้จากคุณแพทย์ <laughs> คุณหมอเยอะแยะเลยว่าเราจะปรุงอาหารยังไงหลีกเลี่ยงจากโรคไตได้ยังไง
น้องไม่ตื่นเต้นเลยพี่โบ
<laughs> สนุกอยู่
ว่าไงคะ
อ่าโอเค
ดูเหมือนน้องก็ชอบออกสื่อนะคะพี่โบ
ก็ได้เจอพี่จ๋าของเขาอะค่ะ
พี่โบย้อนถามถึงไปถ่ายแบบมาเมื่อวานเป็นไงบ้างคะพี่โบ
ก็สนุกค่ะเป็นอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ครั้งแรกของมะลินะคะ เล่นเครื่องบินครั้งแรก
อืม
เออครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็ได้เล่นตามภาษาเด็กนะคะก็เหมือนไปเที่ยวมากกว่าไปทำงาน
ค่ะ ค่ะ น้องกลัวไหมคะขึ้นเครื่องบิน
เออ
ไม่ค่ะไม่ก็สนุกสนานตามภาษาเขา
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยไหมคะพี่โบ
ก็มีบางช่วงที่เขาอาจจะแบบหงุดหงิดนิดนึงแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีความสุขมากกว่า
ค่ะระหว่างทางเจอแฟนๆคลับเจอพี่จ๋าทักทายยังไงบ้างีคะ
ม ทุกคนน่ารักมากเลยพอเห็นน้องมะลิก็แบบวิ่งเข้ามาหาถ่ายรูปทักทายกันนะคะ
ค่ะ ค่ะพอเป็นนางแบบได้หรือยังคะตัวเล็กเนี่ย
ก็ได้อยู่นะเขาก็สนุกกับการทำงานอยู่อะค่ะ
ค่ะเป็นการถ่ายแบบแม่ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ พี่ๆทีมงานที่ไปด้วยก็เล่นกับน้องตลอดก็น่ารักทุกคน
อืม ว่าไงคะขึ้นเครื่องบินเป็นไงคะมะลิ สนุกไหมคะ
สนุกไหม
อ๋อ
สนุกไหม
ค่ะ
สนุกไหมพี่จ๋าถามสนุกไหม
สนุก
อืม ภาษาอะไรก็ไม่รู้
ก็เหมือนได้ไปเที่ยวทะเลกันด้วยใช่ไหมคะพี่โบ เอา happy ไหมคะตัวเล็ก
สนุกมากได้เดินทรายเล่นทรายค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี้จะมีพาน้องมะลิไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนเพิ่มเติมไหม ต่างประเทศอะไร
ก็ ต่างประเทศเหรอคะ ก็เดี๋ยวดูเวลาว่าถ้ามีโอกาสไปก็ก็อยากจะไป เพราะว่าก็เคยคุยกับพี่ปอไว้ว่าอยากจะพาเขาไปญี่ปุ่น
ตอนนี้เล็งไว้หรือยังคะพี่ว่าจะไปสักช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงไหนคง เมษา
อ๋อ
แต่ก็ไม่มีกังวลแล้วพอเขาขึ้นเครื่องบินไม่งอแงแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังต้องลุ้นอีกนะเพราะว่าไปญี่ปุ่นก็ใช้เวลานานพอสมควร
ค่ะ เห็นบอกว่าพรุ่งนี้ก็มีงานด้วยใช่ไหมคะพี่โบ
ค่ะ
ตอนนี้คิวแน่นไปถึงช่วงไหนแล้วพี่โบ
ก็เดี๋ยวต้องเรื่องคิวนี่ต้องถามคุณอาก่อน เราก็ไม่ได้รู้เรื่อง
ก็เรียกว่าคุณอาเป็นคนรับงานให้น้องทั้งหมดเลย
คุณอาจะดูงานให้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ว่าตอนนี้อัลบั้มเป็นผู้จัดการให้น้องมา
ก็ดูต่อแทนคุณพ่อ
พี่โบมีสแกนงานให้น้องบ้างไหมคะ
อ่าคุณอาคุณอาคนเดียวเพราะว่าคุณอาจะรู้หมด
อย่างเดียว
ตัวเล็ก happy ใช่ไหมคะออกงานเจอหลายๆคน
happy ค่ะงานทุกงานที่คุณอาเขารับให้เขาก็ happy หมด ทำไมอ่ะพูดอะไรผิด
อืม
พูดอะไรหน่อยไหมคะ
ค่ะ
เอาพูดหน่อยพูดหน่อย
อะไรนะคะ
พูดอะไรหน่อยไหมคะ
I love you อ่า
<chuckles> ค่ะ อ่ะพี่โบค่ะขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องการเรียนนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างคะแบบจะให้เออ
ก็การเรียนเหลือน้องเหลือประมาณอีกประมาณสี่ห้าเดือนน่ะนะคะ
อืมค่ะ
ก็คงจะเข้าเรียนแถวบ้านนะคะ ไม่ไกลมากไม่อยากให้น้องเขาอยู่ในรถ
อืม ค่ะอืม
อ่า ค่ะใช่ค่ะ
แถวบ้าน
เออใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆทักษะหลายอย่างเขาก็เริ่มออกมาแล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม
มีเป็นห่วงไหมเวลาน้องจะเข้าโรงเรียนครั้งแรก
อืม อืม
ก็ไม่ห่วงค่ะ เพราะส่วนใหญ่โมก็จะเลี้ยงแบบเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำ
ค่ะอืม
เพราะคุณพ่อเขาก็เลี้ยงมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
อยากให้ทำอะไรทำ
ถามส่วนตัวพี่โบจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับช่องสามไหมคะส่วนตัวตัวพี่โบเอง
ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วก็ให้ความเมตตาแล้วก็เอ็นดูไม่ว่าจะเป็นทั้งโบกับมะลิก็
ค่ะ อืม
ก็ยินดี แล้วก็อยู่ที่งานว่าจะเหมาะสมกับเราด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้มีแยบแยบมายัง
ตอนนี้มีการทาบทามมาบ้างหรือยังคะ
ผู้ใหญ่
ทาบทามมาไหมก็ยังค่ะ แต่ส่วนใหญ่ทางผู้ใหญ่ช่องสามก็จะให้เป็นกำลังใจมากกว่าค่ะว่าขอให้เราเข้มแข็งให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็กลับมาดูแลน้องให้ได้เร็วที่สุด
ก็รอลุ้นกันเนาะ
อืม ค่ะ
ใช่แล้ว
เออเห็นพี่สรยุทธ์ว่ากระจิตติเป็นพิธีกรอะไรอย่างงี้ด้วยเออยังไงคะ
โอ้จริงเหรอ มันก็
พี่โบกลับไปเป็นผู้ประกาศ
อ่าด้วยอะไรด้วย
อ๋อ ค่ะก็ก็ก็ยินดีถ้ามีโอกาสก็ ก็เดี๋ยวดูเวลาแล้วก็ช่วงจังหวะเวลาก่อนว่าจะได้ไหม
แต่มีโอกาสใช่ไหมคะ
มีโอกาสไหม ถ้ากลับไปเคาะสนิมแล้วมันยังได้อยู่มันก็ แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ ก็ไม่ไหวแล้ว
แต่ส่วนตัวพี่โบเองก็พร้อมเนาะ
ค่ะพร้อมไหมก็ ก็พร้อมแต่ว่าอยากให้มีสมาธิแล้วก็สติให้กับการ
พี่โบย้อนถามไปน้องมะลิจะเรียนโรงเรียนสองภาษาไหมคะเพราะว่าเขาก็พูดภาษาอังกฤษเก่งเก่งกันเลย
พี่โบค่ะ
มีอยู่มีอยู่สองโรงเรียนที่คุณพ่อเขาเลือกไว้ แต่ตอนนี้กำลังเลือกอยู่
พี่โบคะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ เห็นว่าพี่เนวินเขาจะมีสิทธิ์จีบเราเป็น พี อาร์ ของทีมฟุตบอลบุรีรัมย์
จริงเหรอ ยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวต้องคุยกับคุณอาอีกทีนึง <laughs> ค่ะ
เออค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะอินเสิร์ตแป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ
อ่า